ฟังเสียงกันไปเราไม่เคยเห็นหน้าพระพุทธเจ้า เราไม่เคยได้ยินเสียงของพระพุทธเจ้าเลย แต่เราก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านสืบทอดกันมา เป็นเวลาตั้งสองพันกว่าปี ประพฤติปฏิบัติตามก็ยังได้ผลยังคุ้มครองโลกให้สงบร่มเย็นเสืบมาจนถึงเรา นี่เราได้ยินเสียงกันเห็นหน้ากันบ้างในจอทีวีก็เอา เรามากันด้วยความทุกข์ยากลำบากนี่ก็คือเรื่อง เรื่องเดียวเรื่องเกี่ยวกับสมาธิซึ่งมันเป็นบุญอันใหญ่หลวงอันมหาศาล การเจริญสมาธิภาวนานั้นไม่ถูกจำกัด ว่าท่านผู้นั้นจะเป็นคนร่ำรวยหรือคนยากจน ไม่ว่าท่านผู้นั้นจะเป็นพระราชามหากษัตริย์หรือท่านผู้นั้นจะเป็น ยาจกวณิพกคนยากไร้ขอทาน อริยังโขปนะอหังพามเนโลกุตรังธัมมัง ปุริสัสสัทธนังปัญญาเปมิ ดูก่อนพราหมณ์เรากล่าวว่าอริยธรรม โลกุตรธรรมอันประเสริฐนี้เป็นทรัพย์ อันประเสริฐสำหรับ บุรุษสำหรับคนทั่วทั่วไป ที่มีได้เป็นได้ เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ใด น้อยอกน้อยใจหรือใจน้อยอย่างเมื่อเช้าไม่ได้ทำบุญร้องไห้ <laughs> จริงๆแล้วเราได้ทำบุญอย่างยิ่งใหญ่มหาศาล ทำบุญมากยิ่งกว่าผู้ที่ให้ทานเป็นแสนเป็นล้าน การเจริญสมาธิภาวนานี้จะตีราคาเป็นล้านเป็นโกดไม่ได้ เศรษฐีบางคนเกิดมาก็รวยเปล่าตายเปล่าแม้จะทำบุญเป็นล้านเป็นโกดโกด บุญเขาไม่ได้เสี้ยวไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของผู้ที่เจริญ สมาธิภาวนาให้จิตของตนเองสงบลงได้ บางครั้งพระพุทธเจ้าท่านพูดยิ่งใหญ่มาก ผู้ใดสามารถนิมนต์พระอรหันต์ทั่วโลกนี้มารวมกัน ถวายบิณฑบาตอังคาสให้อิ่มหมดทุกทุกองค์ ได้บุญมากหาประมาณไม่ได้แต่ก็ยังไม่ได้เสี้ยว เสี้ยวหนึ่งของสิบหก ของผู้ที่ดำรงจิตของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในความสงบได้ นู่นถึงขนาดนั้น มีของดีๆจะไปร้องห่มร้องไห้ทำไม คนที่เขามีเงินเป็นโกดโกดเขาไม่มานั่งอย่างเรานี้ได้นะ คนที่สร้างพระพุทธรูปหมดเงินตั้งหกแสนห้ามานั่งตั้งแต่ตีสองจนสว่างเหมือนเราเนี่ยไม่ได้ ดีไม่ดีเขาจะกลุ้มใจตาย เขาเห็นว่าเป็นเรื่องทรมานนี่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 มันมีค่าผิดกัน อาตมาจะเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟังเรื่องสมาธิ มีโยมคนหนึ่งอยู่จังหวัดหนองคายยังไม่ตายตั้งแต่นี้ในที่นี่มีคนรู้จักแก ถ้าใครไปที่ บ้านน้ำสวยสะใครเดี๋ยวนี้มันเป็นกิ่งอำเภอแล้ว บ้านเท่าแก่แสนแต่ก่อนเป็นเป็นโกดังใหญ่มีตึกอยู่กลางทุ่งไปทางนี้อยู่ทางซ้ายมือกว่าจะถึงโรงเรียน เขาเรียกว่าห้างหุ้นส่วนธรรมเจริญ ความเป็นผู้รักศีลรักธรรมจนตั้งชื่อห้างว่าห้างหุ้นส่วนธรรมเจริญ แกให้ทานท่านทุกอย่างสมัยหลวงปู่พุทธทาสยังมีชีวิตอยู่ เหมารถบัสไปใส่ข้าวสารใส่รถสิบล้อไปทำบุญ เอาหนังสือเอาเงินไปช่วยพิมพ์หนังสือธรรมะแจก เป็นคนทำบุญอย่างมากแต่ไม่เคยนั่งสมาธินะ อ่านแต่หนังสือธรรมะ เห็นเราเนี่ยเราพูดคำหนึ่งแกได้สิบ อาจารย์สมภพไม่ต้องเทศไปถึงนั้นแกเทศให้อาจารย์สมภพฟังเอง เขาเรียกว่าเมา เว มะทะ เวทะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเมาเวท มะทะเพทัง บางทีท่านก็ใช้คำว่าเวทะมะเทนะ มะโท เมาเวทเมาความรู้ อ่านหนังสือธรรมะแล้วก็พูดพล่ามว่างอย่างนู้นว่างอย่างนี้ จิตว่างเป็นอย่างนั้น <laughs> ความไม่ยึดมั่นตัวกูของกูเป็นอย่างนี้ วันดีคืนดีอาตมาไปแสดงธรรมในคุก คุกเมืองหนองคาย ไปกับลูกศิษย์ฝรั่ง วันนี้ก็มีฝรั่งตัวหนึ่งไปไหนล่ะ มาหาผ้าขาวไม่ได้เดินวนเวียนอยู่นั่น <laughs> ทีนี้ ลูกศิษย์ฝรั่งก็ไปด้วยเป็นพ่อขาวพายย่ามเข้าไปเทศ อยู่ในคุกไปดูคนเต็มคุก สี่ร้อยกว่าคน นักโทษชายซะสี่ร้อย นักโทษหญิงสิบสอง มากที่สุดชายไปอัดอยู่ในคุกหญิงปนเข้าไปสิบสอง ชายสี่ร้อย มานี่ นักโทษหรือนักอะไรนี่นักบุญ หญิงมากชายน้อย เอามารวมกันชายนี่ได้ทั้งแปดร้อยไหมเนี่ยทั้งพระทั้งโยม พอเทศจบแล้วก็กลับมา กลับมาขึ้นรถบัสตีตั๋วมาลงอุดรสมัยนั้นมันกันดาร อย่างทุกข์อย่างยากแหละไม่มีใครค่อยรู้จัก จะถึงบ้าน เท่าแก่แสน ฝรั่งไข้สั่นงกๆขึ้นมาอยู่ท้ายรถ Maybe I must die soon ว่าซั่นผมจะตายไวๆนี้แล้วว่าซั่น โอ้มันคือสิตายไวตายว่าเท่าน้อยอยู่ดีๆมาหนนี่ละไข่ ก็เลยนึกถึงว่า เท่าแก่แสนนี่รู้จักกันมาตั้งแต่เป็นโยม ก็เป็นคนบ้าๆบ้องๆเหมือนกันทางธรรม เราก็บ้าธรรมะเป็นฮิปปี้ไปวัดโน่นวัดนี่ไปหาปฏิบัติธรรมเดินธุดงค์ ธุดงค์มอเตอร์ไซค์ พกปืนไปพร้อมธุดงค์ผีบ้าอย่างมื้อเนี่ยข้าได้เกนั้น ธุดงค์ฮิปปี้ เสร็จแล้วก็ แวะบ้านเท่าแก่แสนเนี่ย เอารถเท่าแก่แสนนี่ใส่ฝรั่งไปโรงพยาบาลเดี๋ยวมันตายเข้าจริงๆก็ลง พอลงมาเดินเข้าหน้าบ้านเท่าแก่แสนเห็นดีใจเว้ย วิ่งมานบมือมาเลยโอ้ยพระอริยเจ้ามาแล้วว่าซั่น เป็นบ้าบบาดนี่อยู่ดีๆมาตั้งข่อยเป็นพระอริยเจ้าแนวใดบาดเนี่ยเจ้า มีสิทธิ์ยังมาตั้งข่อยเป็นพระอริยเจ้าเป็นผีบ้าจังบาด แกก็นิมนต์เข้าบ้านดีใจแกบอกดีใจ ผมเชื่อที่นี่ผมเชื่อมัน เชื่ออะไร เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แกก็เลยเล่าให้ฟังว่าอยู่ดีๆไปค้าไปขายร่ำรวยมีรถสิบล้อมีรถบัสมีรถอะไรเยอะรวย พลิกล็อก ถูกเขาโกง เป็นหนี้ธนาคาร ตักเข้าไปตั้งสิบห้าล้าน ผ่อนผันมาผ่อนผันมามาเหลือสิบล้าน <coughs> เหลือห้าล้านนี่ก็หมด หมดปัญญายืดยาวไปยาวไปเขาก็ ยื่นโนติสจะฟ้องล้มละลายอีกวันที่ยี่สิบเนี่ยฟ้องล้มละลาย เท่าแก่แสนหมดปัญญาร้องไห้ เดินไปหาพูดกับต้นมะม่วงต้นมะพร้าว ปานมันสิเว้าน้ำเพิ่น พอบ่ได้อยู่น้ำเจ้าเด้อพอสิไปเจ้าของใหม่เขาสิมาเอาเพิ่นไปว่าน้ำต้นใหม่ ทีนี้ก็เกินน้อยอกน้อยใจกับบุญเราทำบุญมานี่เกือบล้มเกือบตายเงินเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป แล้วบุญทำไมจึงไม่มาช่วยเหลือเรามันมีจริงหรือไม่ น้อยใจทั้งบุญด้วยนี่นี่คนไม่เคยปฏิบัติธรรมจริงๆยังไม่เคยพบความสุขอันละเอียด เมื่อวานเราก็พูดเมื่อซืนเราก็พูดว่าต้องการพัฒนาจิตแนวดิ่ง ให้จิตใจของเราเนี่ยดิ่งไปสู่ความแน่นอนในพระสัทธรรมคือโสตปฏิยังคะ ถ้าเข้าถึงจุดนั้น จะไม่หลงไปตีราคาของโลกกระทำการได้การเสียสรรเสริญสุขทุกข์นินทา ตามแรงปลุกปั่นของกิเลสไม่หลงไปตีราคาโลก จะได้สัมผัสความสุขอันละเอียดอ่อนแม้ไม่มีเงินสักบาทจะไม่ ระย่อท้อถอยในการทำคุณงามความดีแม้ใครไม่รู้ไม่เห็น มีความสุขอย่างชนิดที่เรียกว่ายังลงสู่พฤติกรรมอันดีงามพรหมจริโยคทังสุขันติแต่มันไม่ได้ปฏิบัติไม่รู้จักมีแต่อ่านเฉยๆ ทานก็ทานไปคิดแล้วหลายล้าน แกก็เลยร้องไห้เขาจะมายึดบ้านยึดช่องมองไปไหนไม่เห็นก็ตั้งใจอธิษฐานขึ้น สาธุถ้าโลกนี้มีบาปมีบุญจริงๆ ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ไม่เห็นทำบุญมามากแล้วไม่เห็นมันให้ผล มีแต่ซวยมีแต่จม ถ้าโลกนี้มีพระอริยเจ้า ขอให้มาปรากฏในบ้านข้าพเจ้าภายในเจ็ดวัน ข้าพเจ้าจะถามเรื่องบาปเรื่องบุญถ้าไม่มีก็เลิกเชื่อเลิกทำบุญ มันจนตรอก อธิษฐานลมๆแรงๆมันพอดีกันบาทเนี่ย อาตมาก็ไม่ได้เป็นพระอริยะอริเยอะอย่างดอกฝรั่งมันสิตาย ขี่รถไปสั้นยกๆขึ้นบาทนี่ Maybe I must to die soon Maybe malaria disease คอยย่านตายไว้ๆนี่แล้วย่านมาลาเรียกินหัวเลยแหละว่าสั่นสั้นยกๆขึ้นบาท ก็เลยพาฝรั่งลงเข้าใจว่าเราเป็นพระอริยเจ้าเข้าไปโน่นเลยทีนี้ ผมอธิษฐานไม่ถึงเจ็ดวันมื้อวานนี่มื้อนี้มาแล้วว่าสั่น เดี๋ยวเจ้าสิอธิษฐานบ่อธิษฐานคอยก็มาได้มื้อนี้บักอันนี้มันสิตายแล้วมันไข้ว่าสั่น หารถจะขั้นพาฝรั่งไปโรงพยาบาลอย่าเผาว่าสั่น มันบ่ตายได้นี่ดอกว่าสั่นผมพี่สิตายก่อนมันว่าสั่น เขาสิมาเอาเฮือนเอาสวนเอียงเบิดแล้วนี่ว่าซั่น ไว้มันบ่ไข่มันสิตายบ่คันบ่ผูกคอตายเอา ก็มัวพูดกันกับตาแสนอยู่นั่น ฝรั่งมันผัดเศร้าไข่แล้วคั่นนี่บ่ทันได้กินยาพอเม็ดบาดนี่ ว่าปาเทศกตีเอาหมอนั่นก็ได้ แกก็เล่าให้ฟังการ ล่มจม ล่มสลายทางธุรกิจถูกเขาหลอกเขาต้ม เป็นหนี้อยู่เดี๋ยวนี้ทำอย่างไรจะมีใช้เขาพูดไปพูดมามาลูบหัวเขา อาจารย์ต้องเป็นพระอริยเจ้าคักๆบอกเลขให้แน่ไปสัน พระอริยเจ้าผีบ้าว่าจะไปบอกเลขว่าแต่มันบ่เป็นแนวเพิ่นคันแม่นอีหลีก็ได้ว่าสัน หัวเด็ดตีนขาดพระอริยเจ้าท่านจะไม่หากินอย่างนั้นมันเป็นอเนสนานอกธรรมวินัย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาด จากการแสวงหา อเนสนาเดรัจฉานวิชาเหล่านี้ การหากินที่ไม่ชอบทำอย่างนี้เว้นขาด ดีที่ข่อยบ่เป็นพระอริยเจ้าบ่ฮู้จักเลขพ่อโตข่อยสิบอกเจ้าได้บ่บอกแห่งสิเบิดฮอดเฮือนพุ่นบานเนี่ยเขาบ่ทันได้มายึดทรัพย์มาซั่น อาตมาก็เลยจูงขึ้นชั้นชั้นบน บนดาดฟ้า โอ้ยบอกให้ในถอนแล้วว่าตายคักๆบานว่าซั่น ข่อยสิบอกไปขึ้นเทิงพุ่นว่าย่างน้ำก้นเศร้างาบงาบไปเพิ่นอ้วน ไปถึงนั่งลงก็บอกว่า ตั้งแต่ทำบุญให้ทานมาเนี่ยจำได้ไหมว่ามันหมดไปเท่าไหร่ บ่กันบ่แม่นยังต่ำนี่ก็สามล้านว่าซั่น ดีบ่ดีห้าล้านแล้วว่าซั่น ห้าล้านปานผลจะบอกให้ท่านปานนั่นล่ะผมบ่เคยเบื่อหน่ายท่านจักเทื่อว่าซั่น แต่กี้คือเจ้าบ่ซื้อเลขบ่เล่นการพนันจักเทื่อบ่ซื้อปฏิบัติธรรมว่าซั่นเดี๋ยวนี้เด้ซั่นบ่ปฏิบัติบ่จึงอยากซื้อเลขว่าซั่น โยมันสิเป็นไปเบิดแล้วมันบ่มีแล้วว่าเศร้าหยุ่งเศร้าใหญ่เยอะเนี่ย ก็เลยเอาอย่างนี้ คืนนี้ไม่ต้องนอน นั่งสมาธิอยู่นี่นำกันเนี่ย ดูลมหายใจเข้าหายใจออกมันสิได้หยังแล้วว่านั่งนี่แล้ววะ อาตมาก็เลยตอบว่าได้นั่งว่าซั่น แต่นี่ฮ้อนบ่อื่นเศร้านี่นั่งมันจนแจ้งนี่ได้นั่งว่าซั่นได้แท้ๆได้นั่งว่าซั่น มันสิได้หยังแล้วว่าได้นั่งว่าซั่น ตั้งแต่ท่านก็ยังท่านมาแล้วฮ้อนห้าล้านผมว่าซั่น ก็เลยบอกว่านั่งสมาธิภาวนาไปนี่ เรื่องเขามายึดบ้านยึดช่องมันยังอีกไกลวันที่ยี่สิบวันนี้เพิ่งจัด วันที่เจ็ดที่แปด บ่ได้หาบมาแต่ในท้องตัวแล้วเฮือนซ่านนี่ก็ได้ว่าซั่น เจ้าตายเจ้าก็สิหาบไปนํอยู่บอกให้เขาไปโลดไปยังเขาสิไปเลี้ยงอยู่วัดพุ่นเจ้ากินข้าวบ่เทื่อละกระบุงอยู่บอกว่าซั่น ถามแก พานั่งสมาธิไม่ต้องคุยกันมากนั่งแต่นี่ไปจนถึงสว่างดูลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่เนี่ย ผมสิเบิดหนี้อยู่บ่ล่ะละว่าเบิดขนังอีหลีฮอดจักเจ็ดมื้อนี่ว่าซั่น หนี้ธนาคารนั้นมันยังน้อย เจ้าจะต้องไปใช้หนี้กรรมหนี้เวรหนี้พ่อหนี้แม่ที่ได้ทำบาปมา หนี้บาปหนี้เวร เจ้าจะเอาเงินไปใส่เขาได้บ่ล่ะนั่งไปนี่มันจะได้ใช้ยิ่งกว่าหนี้ธนาคาร หายแน่ยั่วเอาน้ำ บ่ตายดอก คันมันตายข่อยตายก่อนเจ้าพุ่นข่อยก็แห้งเป็นหนี้ว่าซั่น หนี้พระพุทธเจ้ายังใส่ว่าท่านเบิดอยู่เนี่ยว่าซั่นกินข้าวเพิ่นอยู่คุมื้อ อย่าเว้าไปหลายความปานนั้นนะแล้วว่ามันสิเบิดอยู่บนหนี้ธนาคารนี่แล้วว่า เดี๋ยวเบิดบ่เบิดก็นั่งไปจนเขามายึดผล บ่ได้หาบมานำแต่เมื่อเกิดใส่กันเปิดขึ้นอย่างแจ้ง เบิ่งเขาพลิกไปพลิกมาอยู่เราเมื่อยเราเจ็บเราปวด อันนั่งเฉย ฮอดมื้ออื่นเช้าสิเมื่อได้บัดนี่ บ่บอกเลขให้บ่แล้วล่ะว่า <laughs> โอ้ก็บอกเลยเด้บอกให้นั่งก็จนแจ้งเลยนะนี่แหละสมบัติอันล้ำค่าเรียกว่าธรรมสมบัติเงินซื้อเอาไม่ได้ นี่แหละคือมหาสมบัติกำลังบอกขุมทรัพย์ให้ เจ้าเฮ็ดไปจังสี่เรื่อยๆเด้ อย่ามใดเจ้าอุอังสังกญาเจ้าเบิ่งลมหันใจเจ้า ลมหายใจมันเวลามันกัดกุ้มมันจะกระท่อนกระแท่น เห็นไหมล่ะเมื่อเช้ามันจะร้องไห้นะดูลมหรือเปล่า บ่ได้เบิ่งเลยหันใจทิ่มซื่อๆไห้วื้อๆไปบาดนี่ ถ้าดูลมให้สงบดำงับมันก็เศร้าไห้เท่านั้น ลมหายใจเนี่ยมันดีเอามากๆนะ ดูไปเถอะบอกแกไป ก่อนที่จะจากมาก็เลยถามว่าทำบุญให้ทานไปเนี่ยหมดตั้งสามล้านห้าล้านเนี่ย กับนั่งสมาธิเมื่อคืนนี้ยันสว่างอันไหนมันยากกว่ากันอันนี้ยากละวะ ยากกว่าทำบุญสี่ล้านห้าล้านนะวะนั่น เจ้าสิว่าของง่ายบ่ล่ะบ่ได้เบิดพอสตางค์เป็นหยังจังว่าเฮ็ดบ่ได้ ทำเอา จากนั้นมาก็หายไปเลยอาตมาก็ไม่รู้เรื่อง วันดีคืนดีขับรถมาหา สาวงามงามมาบ่ทันมีสลงสลาดอกนี่ อาจารย์ขาดแค่นหยังว่าซั่นเด้เพิ่นว่าจะแม่นไกลเว้ยมาฮอดสามเทื่อตายรถว่าซั่นมันไกลว่าซั่น โหคือรวยแท้มื้อนี้มาถามหาขาดแคลนมื้อนั้นคือให้ย่อยๆมื้อนี้เจ้ารวยบ่จะมาถามหาข่อยข่อยบ่ขาดแคลนอีหยังบ่คือเจ้าว่าซั่น แฮ่ๆเพิ่นว่าผมถูกเลขตัวเพิ่นว่า ถูกเลขแนวใดนั่งไปนั่งมาเมื่อยก็นอนแล้วเวลาว่าอาจารย์นี้แล้วนั่งบ่ได้พอสามสิบนาทีว่าซั่น นั่งเขาจังน้อยมันหลดแล้วเห็นแต่หมอนก็โงยตึมหลด ตอนจะกลับมาบอกว่าเวลานอนก็ดูลมหายใจเข้าใจออกถ้ามันกลุ้มยิ่งหล่อหลอมสติลงสู่ลมหายใจมันจะนอนหลับง่าย โยมันอู้อังไรผมก็นอนเบิ่งลมก็หลับมาสั่น หลับดีบัดยังมาสั่น พอหลับไปวันหนึ่งก็เลยฝัน ฝันว่าน้ำท่วมมาหมดเลยไม่รู้จะตรงไหน พอมาถึงตนเองอยู่นี่น้ำไม่ท่วมสูงขึ้นสูงขึ้นแต่มันไม่ท่วมเรา เหมือนนอนอยู่ในบ่อลึกๆมองขึ้นไปข้างบน สักพักหนึ่งไม่รู้ใครโยนดาบมาให้เป็นแก้วเขียวปื้อรับได้ทันที แล้วก็เหาะดิ้งขึ้นไปน้ำก็ไม่ท่วมโอ้คือเก่งทำไมเหาะได้ฝันว่า ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกดีใจว่าเราฝันดี น่าจะดี ต่อมาอีกวันหลังก็ฝันอีกฝันเห็นเด็กน้อยเจ็บแก้มเอามือกำไว้เนี่ย เด็กน้อยมานั่งไห้ว่าเจ็บแก้มเจ็บแก้ม ตามปกติตาแสนนี่เป็นคนเมตตาปราณีสูง แกก็เลยว่ามันลูกไผมาให้เอามืองุ่มแก้มอยู่เนี่ย มันเป็นฝีบ่แก้มมึงเอามาให้กูเบิ่งก่อนนะบักหลาไปจับมือมันดึงออกจากแก้ม ไปเห็นเลขสามตัวแดงๆอยู่ในแก้มของเด็กนั้น ตัวใดบ่บอกเดี๋ยวซุ่มนี่ผมจะไปหาซื้อเลขอีกปฏิบัติธรรมบ่ทันฮอดวันที่สิบเจ็ดผมสิลาเมื่อไวๆหั่น ผมเป็นอย่างนี้หั่นผมสิไปอันนั้นอันนั้นเด้ เสร็จแล้วแกก็บอก ตื่นขึ้นมามีเงินเท่าใดไปปัดไปป้อมใส่อยู่เมืองอุดรบ่บอกไผเลย